สิ้นสุดการรอคอยนะครับกับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ FX4 Max ครับ สดๆร้อนๆเลยรถเพิ่งลงเรามาที่สต็อกเลยนะครับในตัวนี้ สิ้นสุดการรอคอยนะครับกับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ FX4 Max ครับที่เพิ่งเปิดตัวใหม่วันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับก็คือสดๆร้อนๆเลยรถเพิ่งลงเรามาที่สต็อกเลยนะครับในตัวนี้ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อว่าเต้นะครับอานนท์สุขันธกุลครับสวัสดีครับ ผมเป็นProduct Specialist นะครับอยู่ที่ Ford กัลปพฤกษ์นะครับก็จะคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือทั้งฝ่ายขายแล้วก็ฝ่ายบริการนะครับในโชว์รูมกัลปพฤกษ์เดี๋ยววันนี้เรามาดูในเรื่องของตัวFord Ranger FX4 Max นะครับมีอะไรดีมีอะไรเด่นนะครับแล้วก็ มีออปชันอะไรที่เราน่าใช้หรือว่าเอาไปใช้ได้ในสายออฟโรดบ้างนะครับเดี๋ยวนี้เรามาคุยกันนะครับ ก็อย่างแรกครับหน้าตาเลยหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เลยครับไม่เหมือนใครเลยตัวนี้เป็นกระจังหน้าพิเศษนะครับเป็นสีกาไฟสีพิเศษเลยนะครับของ Ford นะครับแล้วก็มีตัวอักษร Ford ตัวใหญ่เลยตัวนี้เลยนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับบ่งบอกถึงความเป็น Ford บ่งบอกถึงความเป็นออฟโรดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าครับ ไฟหน้าของเราเป็นแบบ Bi LED นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับลองดูด้านข้างครับ ไม่เหมือน Ranger ทั่วไปแล้วมีความแตกต่างในตัว Ranger ทั่วไปแล้วมีคิ้วล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วเป็นสีกาไฟเป็นชุดตกแต่งพิเศษของตัว F4 Max นะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก ล้อแม็กอาจจะดูแบบสวยดีแต่ดูนี่ครับยางครับผมยางเป็น BF Goodrich นะครับตัวนี้เป็นขนาด 265 นะครับ 70 17 นะครับมาพร้อมล้อแม็กลายเฉพาะของตัว F4 Max ที่เป็นสีกาไฟเป็นสีเฉพาะเลยนะครับของ Ford เรายังไม่เคยทำสีนี้ล้วนเลยนะครับมาเป็นตัวนี้เลยนะครับและสังเกตดูรถนะครับรถจะมีความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเพิ่มความสูงขึ้นมาเนี่ย2เซนติเมตรเลยนะครับตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของสไตล์ออฟโรดแล้วก็ถัดไปครับ เราจะไปดูในเรื่องของบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะครับ ตกแต่งมาพิเศษเฉพาะสไตล์ออฟโรดเลย ไม่มีการใส่บันไดข้างแบบเต็มอันนะครับ แค่ประตูบานคนขับคนนั่งแค่นั้นเองเฉพาะบานเลยนะครับ มาพร้อมกับตัว Smart Keyless นะครับ ในเรื่องของตัวล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถครับ แค่เราแตะแค่นี้รถก็ล็อกแล้วนะครับ เวลาเราจะเปิดประตูนะครับ เราก็แค่ปลดล็อกโดยการเอามือสอดตรงนี้นะครับ ในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มาในส่วนของช่วงล่างของเจ้า FX4 Max นะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ที่เป็นเสียงฮือฮานะครับ ของตลาดตอนนี้ก็คือโช้ค Fox นะครับ monotube นะครับ 2.0 ตัวนี้นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการลุย สมรรถนะในเรื่องของการขับขี่สภาพออฟโรดนะครับได้ดีแล้วก็ในถนนเรียบเนี่ยผมลองกับตัวเองมาแล้ว นุ่มสบายขับนี่น้องๆรถเก๋งเลยนะครับ และยังไม่พอด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับยางอะไหล่ของเราก็เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ ก็คือสามารถเข้าป่าได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราสามารถเปลี่ยนล้ออะไหล่เข้ามาใส่ได้เลย และสามารถที่จะขับขี่ต่อไปได้เลยนะครับ ในตัวในเรื่องของล้ออะไหล่ของเราครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น sport bar นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับของตัว FX4 นะครับ เป็นสีดำนะครับ กลมๆตัวนี้นะครับ เป็นเหล็ก มีความแข็งแรงทนทานในเรื่องของการใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังกันชนหลังนะครับ ก็เป็นสีกาไฟแบบพิเศษนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเป็น FX4 เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง แล้วตัวนี้ใช้งานยังไงง่ายไหม และมีออปชันอะไรให้เราได้ใช้งานหรือว่าได้สนุกกับเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในอย่างแรกเลยที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือเบาะนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะหนังกลับนะครับ เป็น Alcantara ผ้า หนัง Alcantara นะครับ แล้วก็มีการสลักคำว่า FX4 Max นะครับ เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะของตัวเขาเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นด้านบนกันนิดนึงนะครับ วิธีการขึ้นง่ายครับ บันไดข้างนะครับ เป็นแบบ กันลื่นนะครับ เป็นออฟโรดแต่การทำผิวสัมผัสเป็นแบบกันลื่นนะครับ แล้วก็ด้านในพอเราขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกันในเรื่องของหน้าตาของตัว FX4 Max ตัวนี้นะครับ โดยที่หน้าจอฝั่งขวานะครับ เป็นแบบ TFT 4.2 นิ้ว 2 จอนะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ในการใช้งานง่ายมากเลยครับ บอกสถานะต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานตัวรถนะครับ แล้วก็ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Sync 3 นะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ได้ และสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ในตัวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เห็นด้านบนไหมครับ นี่ด้านบนตัวนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะครับสำหรับรถออฟโรดเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยรถออฟโรดทั่วไปเนี่ยผมขออนุญาตเกริ่นก่อนคือรถออฟโรดทั่วไปเนี่ยเวลาจะติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย จะต้องมีการเจาะรถนะครับหรือว่าทำอะไรเกี่ยวภายในรถนะครับ เพื่อให้สามารถใช้สวิตช์ต่างๆได้ แต่ตัวของเรานะครับใน FX4 Max ตัวนี้เล็งเห็นถึงการใช้งานแบบออฟโรดจริงๆนะครับ จะมีการต่อ อุปกรณ์ควบคุมนะครับเรียก switch bank นะครับให้ 6 ช่องทางนะครับสามารถใส่ winch เพิ่ม สามารถใส่สปอตไลท์เพิ่มหรืออุปกรณ์ที่เหมาะแก่การใช้งานออฟโรดนะครับเพิ่มได้เลยโดยการต่อสายนะครับพ่วงเข้าตัวนี้ได้เลย และก็สามารถเปิดสวิตช์เปิดปิดตัวนี้ได้เลย นี่ครับการใช้งานแค่เปิดปิดแค่นี้เองครับง่ายๆ แล้วมันก็จะมีไฟนะครับตัวไหนเปิดอยู่นะครับก็จะมีไฟขึ้นเป็นสีขาวๆตัวนี้แบบนี้เลยนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับในการใช้งาน ก็มีให้ถึง 6 ช่องในเรื่องของการ ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมของการขับขี่ออฟโรดนะครับซึ่งในประเทศไทยถ้าพูดกันตามตรง เป็นตัวแรกเลยนะครับเป็นรุ่นแรกเลยที่มีระบบ switch bank ตัวนี้เข้ามาให้นะครับทำให้การใช้งานหรือการเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของขาออฟโรดเนี่ยใช้งานได้สะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับยังไม่พอครับด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับขับเคลื่อน2ล้อแบบความเร็วสูงนะครับแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูงแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อแบบความเร็วต่ำนะครับสามารถเลือกใช้งานได้เลยทุกสภาพถนนนะครับในตัวนี้พร้อมกับ ปุ่มนะครับในเรื่องของการใช้งานสถานะของการออฟโรดการลุยต่างๆนะครับปุ่มแรกก็คือเป็นระบบ traction control นะครับตัวนี้นะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีตัวนี้นะครับก็สามารถกดใช้งานได้ในโหมดขับเคลื่อน4ล้อแบบความเร็วต่ำนะครับตัวที่ 2 เป็นระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้านะครับหรือ diff lock นั่นเองนะครับช่วยในกรณีที่เราลุยโคลนลุยป่าลึกๆ แล้วไม่สามารถที่จะตะกุยหลุดออกมาได้ เราสามารถกดปุ่มนี้นะครับทำให้รถเนี่ยสามารถตะกุยลุยออกมาได้นะครับตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายนะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับของตัวขับ4นะครับก็คือ ตัว ช่วยในเรื่องของการลงทางลาดชันนะครับโดยรถเนี่ยจะทำการชะลอความเร็วให้เราเอง เวลาที่เขาลงเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาจะชะลอความเร็ว แล้วก็เบรกความเร็วให้เรานะครับทำให้การลงทุกอุปสรรคในเรื่องของเนินชันๆหรือทางขรุขระต่างๆเนี่ยใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็เราปลอดภัยด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งกะเกณฑ์เองว่าลงความเร็วเท่านี้ได้ไหมหรือลงแรงเกินไป หรือเจอเศษหินหรืออะไรต่างๆหรือเจอก้อนหินก้อนใหญ่ๆจะมาขัดตัวรถนะครับในตัวนี้แล้วก็ ผมลืมบอกเซอร์ไพรส์หัวใจหลักของตัวรถตัวนี้อย่างหนึ่งคือเครื่องยนต์ผมยังไม่ได้แจ้งเลยเครื่องยนต์ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะครับให้แรงม้าถึง 213 แรงม้าแล้วก็แรงบิดถึง 500 นิวตันเมตรบอกเลยครับว่าจุใจแน่นอนและยังไม่พอครับมาพร้อมกับเกียร์ 10 speed นะครับยิ่งทำให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานในเรื่องของเกียร์ในเรื่องของการขับขี่ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นออฟโรดที่เราเน้นอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยได้เข้าป่าแต่อยากได้สไตล์แบบนี้อยากวิ่ง on-road ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับในเกียร์ speed ตัวนี้นะครับโอเคก็ในเรื่องของตัวรถภายในประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวสาขาของกัลปพฤกษ์เนี่ยจะมีรถในเรื่องของรถทดลองขับด้วยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถมาที่โชว์รูมกัลปพฤกษ์ก็จะเจอผมครับพาไปทดลองขับตัวเจ้า FX4 Max กันนะครับในสาขากัลปพฤกษ์เราโอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากพี่เต้ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford RMA ของเราค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Ford Ranger FX4 Max นั่นเองนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นมอเตอร์โชว์นี้นะคะ Ford ทั้ง 3 สาขาของเราค่ะ Ford กัลปพฤกษ์ Ford พระราม 4 และ Ford พระราม 5 นะคะ จัดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ 0%นานสุดนะคะ 84 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าที่มีแผนออกรถตั้งแต่วันนี้จนถึงภายใน 30 เมษายนนี้นะคะ จะได้รับลุ้นนะคะ ส่วนลดอีก 100,000 บาทจำนวน 50 รางวัลเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาพบกับพวกเรานะคะที่ Ford RMA ทั้ง 3 สาขาค่ะ